แต่งงานชื่นมื่นอดีตพระเอกช่อง 3 ควงนางแบบสาววิวาห์เรียบง่าย ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดง คุณนาตาลี วิชัยดิษฐ นางแบบสาวควงพระเอกหนุ่มเควิน ฌ็อง โดนาท์ อดีตดาราช่อง 3 นายแบบพรีเซนเตอร์โฆษณา ฉลองมงคลสมรสท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและคนบันเทิงร่วมแสดงความยินดี และได้รับเกียรติจากคุณเบียร์ นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธี โดยบ่าวสาวป้ายแดงเผยสั้นๆว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายที่ช่วยผลักดันให้งานนี้ผ่านพ้นไปด้วยดี ทำให้งานสำเร็จตามคาดหมาย ขอบพระคุณญาติๆ เพื่อนๆ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมอวยพรชัยให้กับชีวิตคู่ของเราทั้งสอง ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนาตาลี วิชัยดิษฐนะคะ นางแบบสาวสวย ที่ควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็มีแฟนคลับและคนในวงการต่างร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่นั่นเองค่ะ ขอให้รักกันนานๆ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองนะคะ เราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ